เฮ้ยงแง
ครับพี่
เองว่าลายไหนสวยที่สุด
สวยไม่สวยผมไม่รู้หรอกพี่ แต่ถ้าเรื่องความใหญ่อะวัดกับผมไม่ได้แน่นอน หัวโมโนโคนพี่ หัวโมโนโคน
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวก่อน
อะไร เขาถามว่าเขาให้มึงให้มึงดูว่ารอยสักสวยนี่มันงานประกวดรอยสัก
ไอ้เหี้ย กูรั่วเลย
เอาใช่เหรอ
แล้วเมื่อกี้มึงพูดถึงอะไรอ่ะ
เออ
ไม่ใช่ความใหญ่ของรอยสักไง
อ๋อ
นี่ผมก็มีนี่นี่นี่รอยสักผมนี่นี่แต่ยังไม่เสร็จนี่
อ๋อ
มีผีล่มมีไอ้นี่โดนแทงหน้านี่แล้วก็ดอกไม้
อ๋อมึงก็ไปเรื่อยนะ
นี่นี่นี่เคโรโลนี่นี่นี่เคโรโลเคโร่โลผม
นี
สู้เคโรโลได้ไหมพวกนี้สู้เคโรโลได้ไหม
ไม่ได้ หรอกไม่ได้
เฮ้ ย
ขนาดขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ยลงไปแค่แถบเดียวเอง
เออ ไอ้เหี้ย
อือหวานเจี๊ยบ
อืมสุดยอดมีตรงไหนเสร็จ ไม่มีตรงไหนเสร็จมั้ง
คาดว่ายังไม่เสร็จสักการเลยอันนี้เนี่ยเพิ่งเสร็จเลย
เอาเอาเอาโอ้โหไม่เอามาประกวดมั้งอ่ะ
เนี่ยจะประกวดแขนนี่เนี่ย
อ่า รุ่นอะไรรุ่นอะไร
รุ่นลายเลื้อน
รุ่นลายเลือนไอ้เหี้ย
ประกวดทำไมลายเรือน
ไอ้สัส
ไม่เอา
กู กูมาที่สามปีแล้วกูยังไม่เคยเจอเลยประเภทลายเลือนเนี่ย
สวยพี่สวยสวยหมดเลยอ่ะ
เอาเขาไปประกวดกันแล้วไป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 ดูกัน
ไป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 โอ้โห
ไปดูกันดีกว่า
เลย